ผมกะจะทำผมตอนนี้ผมขอถึงสองร้อยแต้มได้ไหมผมอยากรู้จริงๆว่าผมจะทำได้หรือเปล่าเฮ้ยซึ่งผมไม่เคยถึงเลยเว้ยโอเคโอเคมี medic มีคีย์ด้วยนะนี่ไงผมว่าละอะไรครับเนี่ยโอ้โห
Hand.
เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเอซี่ซ่าศูนย์หนึ่งนะครับผม
I want to see the bird. All right, stop.
ฮะ <laughs> อีหยังวะซึ่งวันนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีเข้าเต็มที่แล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นแบบยิงส่งท้ายปีนี้นะครับผมจะเล่นแบบเอาจริงที่สุดเลยนะผมจะเอาแบบเอาแบบผมแบบเอาแบบสุดๆเลยสุดทุกทางเลยนะโอเคก็ถือว่าเป็นการยิงส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโอเคป่ะแล้วก็ไปดูกันในเกมนะครับผมว่ามันจะมันแค่ไหนนะครับตานี้ผมแน่นอนว่ามันยังไงมันก็ต้องมันแน่นอนดูฝั่งนู้นว้าวเวลเขาสูงๆทั้งนั้นเลยนะโอเคป่ะเราไปดูกันเลยครับผมเอาละลุยมาห้องไม่เต็มก็ใส่เลยละกันลุยไปเอ๊ะโอ้ยมาดิน้องๆ
Wait a minute.
มาดิน้องๆ What เมื่อกี้อะไรอ่ะ <laughs> ตายโอ้เซนนี่เซนนี่โอ้ยอันนี้ห้องยังไม่เต็มมั้ยเนี่ยแม่งโคตรเดือดเลยตอนเนี้ยได้เอตัวเองสวย <laughs> มาดิครับน้องๆไปไหนอะ <laughs> ไปไหนอะน้องไม่ไปหรอกขอด้วยขอเอ้ยเอ้ยสวยเดี๋ยวไปเคลียร์ทางข้างหน้าให้ได้เอ๋ไปโอ้เต็มที่ว่ะเอาแล้วทำไมทีมมันไม่มีสองคนวะเนี่ย <laughs> ออกมาแล้วมาแล้วโอเคโอเคได้เอ๋ตัวเองทำอะไรอะ <laughs> โทษทีแล้วกันเห็นผมเปล่าวะเฮ้ยมันเป่าอ่ะไอ้นี่เป่าเป็นนะเนี่ยเฮ้ย ฮ่า <laughs> air shot ว่ะโอ้ไม่ได้ทำโคตรนาน air shot นี่ไงเอ๊ะใครสร้างสิ่งที่เอ่ยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นสวย จ้าเอ๋ทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยมันขี้ว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ถ้ามันโอ้ชิบหายละ โอ้ดูมันลุมดูมันลุม โอ้โหเลือดเหลือสิบ ตาย สวย นึกว่าเป็นไร เฮ้ย
ข้าคือ ชะตาที่มิอาจเลี่ยง
โอ้ โอ้โหสวย สวย สวยจัดเลยอ่ะเนี่ย โอเค โอ้ยนี่ spy เหรอโอ้ผมโอ้โหผมนึกว่ามันไล่ทีมเดียวกันนั่นตะกี้ เฮ้ยเฮ้ย ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเฮ้ย ลงไป teleport อยู่ไหน เรา teleport ไว้ไหน นี่ไงผมว่าละ ถ้ามี teleport ในทีมเรานี่ เอาใครตายวะ เอามันไม่เห็นผมเหรอวะ เฮ้ยหืมโอ้ย เฮ้ย ทำไมมันคิดสองรอบอ่ะโอ้ เกม โอ้ยโอ้ยจะตาย โอ้ย โอ้ยเอา พูด payload เฮ้ย ที่ผมเฮ้ยพูด payload โอ้ยกูไม่ไหวแล้วนะ กูไม่ไหวแล้วนะ สวย โอ้ย Let's move everyone เอาว่าโคตรตึงโคตรตึง ชนะแล้วว่ะ วู้ มา สวย อย่า ผมบอกเลยนะว่าผมจะต้องชนะทั้งหมดเลยนะทั้งทั้งแบบทั้งอยู่ทั้งทีม blue และทีม red เลยนะผมจะทำให้ชนะทั้งหมดเลยนะเพื่อจะเป็นความมันที่ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ
โอเค
โอเคป่ะเราไปดูกันในเกมเลยนะครับผมเอาละ ลุย เดี๋ยวเราเล่นตัวอื่นบ้างนะท่านผู้ชมเราเล่น Demoman บ้างโน่ แล้วมันจะเปิดเพลงทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ อ่า โอเค เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อะไรล่ะ อะไรวะเนี่ย สไปบีไฮบีไฮ โอ้ยเพื่อนกูจะตาย นี่ไงตามหัวให้ขาดเลยชับชับชับ สวยสวยสวย อ๋อมีเซนที่อยู่ เออ โอเค ก็มาดิครับน้องๆไว้เสียงดังไม่มีสปายนี่หว่าสวย ไหนอยู่ไหนเนี่ยโอเค อยู่หาไม่เจอเมื่อกี้ <laughs> หมาเฮ้ย มีอะไรโอ้ เฮ้ยช่วยด้วย เห็นเล่นแล้วไม่โคตรโลกเลย หมาตัวละครที่เอาจ้าเอ๋ตัวเอง โห สวย ลุมลุมลุม สวยล้น โอ้ยเซนที่ เซนที่หิวหน่อยครับ ไม่ไม่ โอ้ยขอหิวหน่อย ทำไมมันจะมาทางนี้จ้าเอ๋ตัวเองทำอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ อยู่ไหนวะโอ้ยมองไม่เห็น ไหนอะ ไหนอะโอ้ยมั่วจัดตอนนี้ผมมั่วจัดเลย ไหนวะ นี่นะท่านผู้ชมทำอะไรไม่ถูกก็กดคลิกซ้ายไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอเค เราจะอย่าให้มันเห็นปืนเราพึ่งนะ ใจเอ๋ตัวเอง <laughs> นี่เซนที่ว่ะเข้าไปไม่ได้ โอ้ ตายปะ ตายตายสวย เฮ้ยท่านผู้ชมมันได้เวลาแล้วว่ะมันได้เวลา โอ้มีสที่ โอ้ย ไม่มีของขวัญใดๆ ก็เมมองมากไหม เฮ้ยไปไหนอะเฮ้ยไปไหนอะ ไปไหนอะ แค่ตื่นนอนด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน ดูหนังด้วยกันทำกับข้าว เค เอฟ ซี กูตก กูตก ถามจริงวิ่งมาหาเลยเหรอ จ๊ะเอ๋ตัวเองทำอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหไม่ทันโทษที เรามาไม่ทัน มันมีอะไรอ่ะตรงเนี้ย ได้เอตัวเอง เอาลุมดีแบบเนี้ยเอาว่าไง โอ้ย ไม่เด็กไม่เด็ก มันเลยไม่เด็ก เฮ้ย โอเคโอเคโอเคไม่เด็กเขารู้ไหมเนี่ย เร็วดิ เร็วเร็วไม่ดิหิวดิ ไอ้ไม่ดิกไปไหนอ่ะ โอ้ ไม่ดิกเองไปไหนวะโอเคโอเค ไม่ดิกคนนั้นเล่นอะไรวะเนี่ยผมงงไปหมดแล้วอะตอนเนี้ย สวย เฮ้ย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  พูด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  let's go let's go นิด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 เทวนิดเทวนิดเทว เร็ว ไม่เคยไปไปหักสักทีวะ โอเคโอเค โอ้ โอ้ นี่เทวเฮ้ทีมโอเค โอ้ โอ้เหนื่อย ลืม โอเค แล้วก็มาถึงราวสุดท้ายแล้วตอนนี้เราก็คะแนนไปทั้งหมดเก้าเก้าแล้วนะผมไม่รู้ว่าปีที่ผมจะทำได้สถิติปีที่แล้วได้หรือเปล่านะเพราะว่าปีที่แล้วผมทำไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะโอเคป่ะเราไปดูในเกมนะครับผม รุย
Die if you fell.
ฮิ ฮิเออมาว่าไงอะตัวเอง ตัวเองว่าไง
Come on, let's go!
โอ๊ย โอ๊ยกูไม่ได้เล่นเลย ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ ไม่ไม่กูเนี่ยทำอะไรเนี่ย ทำไมอะ มันเนียนเกินไปแล้วไป ไปเอตัวเองทำอะไรอะ ไม่ไม่ตายวะ แล้วมันอะไรเยอะแยะวะเนี่ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอเค
พังให้หมด ช่วยแล้ว ช่วยแล้วน้องๆ แล้วเอตัวเอง ทำอะไรอ่ะ ไม่ตายสักที รอก่อน แฮงออน เฮ้ยไม่ตายวะแล้วเอตัวเอง สวย แล้วเอ๋ ยังจะลอยกลับมาได้อยู่ โอ้ย ใจเอ๋ตัวเองทำอะไรอ่ะ โอ้ นี่ไงเข้ามาดิ ท่านผู้ชมถ้าใครเมาหัวก็ขออภัยด้วยนะเพราะมันต้องสะบัดเมาส์อะนะ มาปะ ได้เอ๋ตัวเอง มาดิน้อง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  ตื่นนอนด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน ดูหนังด้วยกันทำกับข้าว เค เอฟ ซี สวย พุทเพโรดพุทเพโรด ได้เอตัวเอง เฮ้ยโอ้โหพี่เบิ้มพี่เบิ้มเอาเอาเอา เอาเอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
Oh, hell no!
ไอ้นี่ก็ขยันสร้างกันเลยไอ้มินิเซนเนี่ย นี่ไง คนนี้แต่งตัวเหมือนไอ้นี้เลยอะที่ผมเคยดูแอนิเมชันอะใช่ปะใช่ปะเนี่ยใช่เลยวะเนี่ยเป๊ะเลยวะเนี่ย โคตรเท่เลยผมชอบมากเลยแอนิเมชันท่านผู้ชมเดี๋ยวผมทิ้งอันนี้ให้ให้ท่านผู้ชมดูนะว่ามันสนุกมาก
Get a haircut.
ผมรอภาคต่ออยู่นะตอนเนี้ย ผมมาทำลายสถิติเก่าได้หรือเปล่าร้อยห้าสิบหกโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไง ไหวนะเนี่ย ขออย่างเดียวขอสลับไปฝั่งนู้น เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ อู้โคตรเท่ไม่ดิ thank you boy โอเคสวย สวยโลนสวยโลน โอเค ได้เอตัวเองไปไหนอะสวย โคตรมัน ส่งท้ายปีเก่าจริงๆ ผมขออย่างเดียวอย่าย้ายเทปไปฝั่งนู้นผมมีสิทธิ์ที่ผมจะไปฝั่งนู้นอีกแล้วอะ <laughs> อย่าเหอะขอร้องอุตส่าห์ทำมาตั้งนาน โอเคโอเคมี medic มีคีย์ด้วยนะนี่ไงผมว่าละอะไรครับเนี่ย โอ้โห โธ่ มันไม่มีใครเล่นด้วยเกยมันไม่มีใครเล่น medic เลย มันยากนะเนี่ยถ้ามันไม่มีใครเล่น medic ฝั่งเนี้ย เหม่งเอ้ยผมว่าเกมไม่ท้าทายผมอะตานี้ผมจะทำได้หรือเปล่าทำไมใส่ตีตัวเองโอเคหมาฝั่งนู้นเขามีคีย์นะเดี๋ยวเราต้องรอในฐานก่อน โดนจนชินละเราโดนจนชินแล้วล่ะโดนเปลี่ยนฝั่งจนชินละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว sniper นี่ตายแน่เลย เนี่ยเอ้าเขาอ๋อเขามีสองคนไอ้บ้า สวยสวย สวยน้องรัก เออนี่แหละความน่ารำคาญของทีมที่ผมเจอตะกี้นะคืออุ้ย คือมินิเซนนะผู้ชม โอเค thank you you play ไปดิ โอเค ทำให้ทีมชนะเว้ยกู go เลย go push payload push payload ได้เอตัวเองทำอะไรอ่ะ สวยสวยเฮ้ยเฮ้ยมีเฮ้ยมี push payload push payload ไอ้นี่ spy ปะเนี่ย มันเนียนมันเนียน อ่ะ อยู่ stay strong ไว้ stay stay strong เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ได้เอตัวเอง โอเค เฮ้ยผมเหยียบหัวใครอยู่เนี่ยโอ้ยเหยียบหัวหมอนี่ สวย โอ้ยคันจมูกว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้บังคับตัวละคร โอ้ยคันจมูกจริงโอเคมา มา เฮ้ยเฮ้ยมีเฮ้ยมีอ่าเดี๋ยว go เดี๋ยว go เออนี่แหละท่านผู้ชมผมชอบช็อตอย่างนี้จัง ไอ้ลุย เอ็งเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโทษทีแล้วกัน spy ตะกี้ตะกี้ชนชนสองรอบเลยตะกี้ผมยิงจรวดโดนสองรอบเลย อะไรอะ ได้เอ๋ เฮ้ย เฮ้ย ตรงไหนไม่รู้นะตอนนี้ ทำโอ้มีเซนที่ว่ะ โอเคโอเคแล้วเอ๋ตัวเอง ตามมาตามมา medic follow me follow me medic แล้วเอ๋ตัวเอง ทำอะไรอ่ะ อ้าวไม่มี medic คอยช่วยเหลือแล้วนะนายวู้ฮู้วู้ฮู้ ทำอะไรอ่ะ สวย ทำอะไรอ่ะ เคเคเคสวยสวยสวย ดันไว้ยื้อไว้เพื่อน ยื้อไว้เพื่อน ยื้อไว้เพื่อนยื้อไว้โอ้ยคันจมูกอ่ะผมเป็นอะไรไม่รู้อ่ะอากาศมันร้อนนะอากาศมันร้อนนะ มาดิ สวย ว่าไงอ่ะเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาแล้วว่ะ ท่านผู้ชมผมทำลายสถิติตัวเองได้นะตอนนี้ผมได้ร้อยหกสิบเอ็ดแต้มละมาโอเค วู้ฮู้มันต้องงี้สิ มาดิ ต่อให้ผมจะย้ายไปทีมไหนผมก็จะเล่นให้เต็มที่นะท่านผู้ชม
โอเค
ก็มาดิครับ โอ้ยผมชอบนะเวลาผมมีคนเล่น medic ในทีมผมอะโอเคก็ไปดูต่อเลยครับผม ผมกะจะทำผมตอนนี้ผมขอถึงสองร้อยแต้มได้ไหมผมอยากรู้จริงๆว่าผมจะทำได้หรือเปล่าเฮ้ยซึ่งผมไม่เคยถึงเลยเว้ย ท่านผู้ชมผมตานี้ผมฆ่าไปได้เยอะกว่า Creep Soldier นั้นถึงเก้าตัวนะไม่รู้ว่าจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะแล้วก็แต้มผมก็เยอะกว่านะโอเคก็คลิปนี้ก็จะรวมรวมให้หมดเลยทั้ง challenge แล้วก็อะไรทั้งใหญ่นะท่านผู้ชมทั้งใหญ่แล้วมั้ง <laughs> โอเคป่ะเราไปดูกันเลยครับผม ใจตัวเองทำอะไรอ่ะ โอ้ยแรงจังโดนอะไรอ่ะ
ใจ ตัวเอง
เฮ้ยโอ้ยยังจะตามมายิงอีก มี sentry อยู่เหรอ โอเคคุณไปโหลด ลงมาสิน้องลงมาสิ teleport อะ teleport อะทำอะไรอะตรงนั้นอะ ไม่ให้ใช้แล้วปิดบริการ ใจเองตัวเองทำอะไรอะสวย เก็บมันเฮลบรอยอะ ทำอะไรอะตัวเอง ทำอะไรอะเฮ้ยไม่ตายวะ เฮ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย จ้ะ มันไม่ได้จะยิงเขานะผมจะยิง sentry นะแต่เขามาขวางทางปืนไง สวยสวยสวย แทงแทงแทงสวยสวยพังแน่ โอเค Heavy คนนี้งานดีมากผมบอกเลยโคตรเป็นงาน ช่วยแล้ว ช่วยแล้ว เฮ้ยเสียงใครอ่ะอ๋อเอาว่ะยังเดือดทีมเราโคตรมา อ่าสวยสวยสวย โอ้ท่านผู้ชมตานี้มันจริงๆโอ้โหโคตรมันอ่ะตานี้มันจริงๆโคตรมันเลยท่านผู้ชมโอเคป่ะเราเหลือยี่สิบแต้มนะแล้วก็อีกเอ่อสิบสี่ตัวนะท่านผู้ชมเราก็จะได้ทั้งแต้มสองร้อยแล้วก็สังหารอีกสองร้อยเอ้ยร้อยนะท่านผู้ชม โอเคป่ะเราไปดูกันเลยครับผมโอ้มันจะมันเกินไปละ โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้ไม่ดิเขารีบกดเกินอ่ะไม่เป็นไรเนาะ โอ้ โอ้โหไม่ดิคนนี้ขี้สวย มาดิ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  ไอ้ซะ ไอ้นี่ก็ยิงอย่างเดียวเลย แล้วเอ๋ทำอะไรหรอทำอะไรหรอ
I'm dying. Help me.
ทำอะไรหรอ หมา ไม่ดิไม่ดิเฮลมีเฮลมี หิวหน่อยไม่ดิ ไม่ดิ ไม่ดิโอ้โหผมโดนมืน ผมโดนมืน อะไรอ่ะ ลงเฉยๆเว้ย อ่ะ สวย ไป เอาหาไม่เจอเหรอ โอ้ย โอ้ย ยี่โดนไข่ตั้งนานนี่ไง อือ thank you สวย เฮ้ย เอา เอา ไปไหนอะ สวย ท่านผู้ชมอีกสี่ตัวแล้วก็อีกสี่ตัวอีกสองแต้มท่านผู้ชม เร็วคู่ทั้งคู่เร็ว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 ต้องหาศัตรู ด่วนเลยได้เอตัวเองท่านผู้ชมอ้าวสองร้อยแล้วท่านผู้ชมก็มาดิครับ จะเอตัวเอง จะเอตัวเอง อือหือ ท่านผู้ชมอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวคนนี้ต้องเป็นของผมหรือเปล่าหรือเขาเป็นของผมโอ้ เชื่อตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ไม่ตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียว โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ผมขอร้อง ตัวเดียว ตัวเดียว โอ้ย ได้แล้วเว้ยว้าว ว้าว โอ้ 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 โอ้สุดยอด โอ้ โอ้โหโคตรมัน เป็น วันส่งท้ายปีที่โคตรสนุกนะผู้ชม โอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมการเล่นเกมต่อไปนะครับผม โอ้โห เหนื่อยจัดเลย ใครเขาด่าอะไรผมแฮกวะ <laughs> จ้างมันเถอะโอเคผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับในปีนี้นะครับโอเคก็ขอสนับขอบคุณที่สนับสนุนผมด้วยนะครับผม โอ้โคตรมัน โอเคครับผมเจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสองหมื่นแต้มท่านผู้ชม เจอกันครับผม
Dancing till the dawn. Boy, I tell you that boy can move. I'm a twisting and turning around in my Jimmy Choos.